สวัสดีครับเจาะข่าวเด่น 5:41 น.นะครับวันนี้คุยกันเรื่องเกี่ยวกับ ดินเนี่ยนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างไรคุยเรื่องอื่นไม่ได้เลยนะฮะหลังจากเกิดปรากฏการณ์ แผ่นดินลุกเป็นไฟขึ้นที่นครไทยพิษณุโลกนะฮะล่าสุดเมื่อวานนี้และเช้านี้ไปตรวจสอบเพิ่มที่ลพบุรี ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะฮะลักษณะแผ่นดินปกติอย่างที่เห็นกัน เกิดลุกเป็นไฟขึ้นมา แล้วก็ยังมีเรื่องถนนระเบิดนะฮะเมื่อ 21 เมษายนที่อุบลราชธานี มีถนนระเบิดที่หนองผือเขมราช และล่าสุดนะครับถนนระเบิดที่อำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ ที่ตำบลหาดล้าอำเภอท่าปลาเนี่ยนะฮะนี่ก็ถนนระเบิดขึ้นมาจู่ๆนี่แหละถนนระเบิดตู้ม ผู้คนวิ่งกันแตกตื่น หรือแม้กระทั่งสุดท้ายเนี่ยนะครับท่านผู้ชมฮะเมื่อเช้านี้มีรายงานเข้ามาว่าบ่อน้ำพุร้อนที่จังหวัดระนองทั้งบ่อแม่และบ่อลูกน้ำพุร้อนเนี่ยสูงขึ้นถึงปากบ่อคือเพิ่มขึ้นจากระดับเดิมเนี่ยเมตรกว่า มันเกิดอะไรขึ้นในวันนี้เนี่ยนะฮะคุยกับผู้อำนวยการสำนักธรณีวิทยาเขตหนึ่งคุณสมบุญโคสิตานนท์ครับสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
เขตหนึ่งเนี่ยดูภาคเหนือ
ดูแลภาคเหนือ17ครับ
ที่อื่นด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นแผ่นดินนี้มันเป็นอะไรยังไง
ครับ ก็จะให้ข้อมูลเท่าที่เราพอจะให้ได้
นะฮะเอาเรื่องแผ่นดินลุกเป็นไฟก่อนที่นครไทย
ครับผม
คุณสมบูรณ์ไปดูเลยแล้วก็ไปเจาะพื้นที่ดูแล้ว
ครับ ครับผม
เป็นยังไง
คือ ตรงบริเวณที่เราไปเจาะนะฮะก็เราเจาะทั้งหมด6จุด
ครับ
นะครับสิ่งที่เราเห็นก็ออกมาคล้ายๆกันนะครับคือเจาะเข้าไปครั้งแรกก็จะพบชั้นดินที่ถูกไฟเผาลักษณะเหมือนดินถูกไฟเผาเหมือนก้อนอิฐเหมือนการเผาอิฐธรรมดาเนี่ยแต่บังเอิญมาปนเจาะไปชั้นแรกก็หนาประมาณสัก
อืม ครับ คือเจาะลงไปชั้นแรก ฮะ
20-30 เซนติเมตร
ครับ
นะครับก็จะเป็นชั้นดินที่ถูกไฟเผา
อืม ฮะ
นะครับพอลงไปหลังจากนั้นก็จะเป็นชั้นของ ขี้เถ้า
ครับ
เป็นถ่านไม่ใช่ขี้เถ้า
อืม
ยังเป็นถ่านอยู่ยังไม่เป็นเถ้า
ครับ อืม
ก็มีตั้งแต่
เป็นถ่านแปลว่าเป็นติดไฟแดงๆนะฮะ
ถ่านดับแล้วฮะเป็นถ่านดำๆถ่านดำๆ
ถ่านดับแล้วอืม ฮะ
ครับ
เหมือนไม้ถูกเผาอย่างนั้นอ่ะเป็นก้อนถ่าน
ก็ ใช่ครับ ครับผม
อืม
ก็ลักษณะคือมีตั้งแต่10 เซนไปจนถึง80 เซนติเมตรที่เราเจาะนะฮะ
ครับ ฮะ
ก็เราก็ไม่กล้าไปเจาะตรงบริเวณที่มันกำลังปะทุอยู่
ครับ
นะฮะเพราะกลัวจะถูกย่าง
เออ ฮะ
<laughs> ก็เราก็เจาะไปได้ความหนาประมาณ80 เซนติเมตรหลังจากนั้นใต้ลงไปก็เป็นชั้นดินธรรมดาที่ไม่เหมือนกับไม่ได้โดนความร้อนอะไรเลย
ครับ เออ
นะครับอันนี้เรา ก็ประมาณได้ว่าไอ้ชั้นถ่านนี่ก็คงเป็นชั้นเศษไม้เศษขี้เลื่อยเดิม
ครับ
นะครับที่ไหม้ไฟไป
อืม
นะฮะ
ฮะอันนี้คือนครไทยเนี่ย มันมีหลุมไม่ใช่หลุมฮะเป็นแผ่นดินลุกเป็นไฟขึ้นมาสักงานหนึ่งคือ100 วา
ประมาณงานหนึ่งฮะประมาณ 15 เมตรคูณ40
ที่ท่านไปดูอยู่
เมตร
15 เมตรคูณ40 เมตร
ครับ
นะฮะนี่ขุดนี่คือขุดรอบๆ
เราก็ขุดตรงปลายที่มันดับไปแล้วหนึ่งนะครับแล้วก็ปลายด้านทิศใต้ซึ่งมันใกล้ๆกับที่กำลังคุอยู่
ครับ
นะฮะอีก5 หลุม
รวมทั้งหมด6หลุม
6 หลุมฮะ
ชั้นบนเป็นหินเหมือนหินถูกเผา
เป็นดินถูกเผาฮะดินถูกเผา
ดินถูกเผา เหมือนเวลา
เราไปเผาอิฐเผาอะไรธรรมดาเนี่ย
ประมาณ30 เซน 20-30 เซน
ครับประมาณ 20-30 เซน
ลึกลงไปประมาณ80 เซนหลังจากนั้นเป็นถ่าน
ครับคือชั้นทางทิศเหนือเนี่ยก็จะประมาณ80 เซนแต่ทางทิศใต้ไปปลายสุดเนี่ยก็ตั้งแต่10 เซน20 เซนหนาขึ้นเรื่อยๆไปหาไอ้ตรงบริเวณเนินที่สูงที่สุด
ครับ
ซึ่งไอ้ตรงถ้าเราเทียบดูเนี่ยเราคิดว่าไอ้ตรงเนินเนี่ยคงจะมีชั้นนี้หนาประมาณสัก1.50 เมตร
อ๋อช่วงที่หนาที่สุดอาจจะสักเมตรครึ่งได้
ครับ ครับได้
นะฮะที่เป็นชั้นทับถมของไม้
ครับ
หรือขี้เลื่อยอะไรที่ทำให้กลายเป็นถ่านเนี่ย
ครับ
นะฮะแต่ตรงจุดที่ไฟกำลังลุกเนี่ยไม่ได้เจาะดู
คงไปเจาะไม่ได้ฮะเพราะร้อนร้อนมากร้อนจริงๆ
เจาะไม่ได้ นะฮะ ทีนี้สันนิษฐานว่ายังไงเกิดอะไรขึ้น
สันนิษฐานก็ต้องเล่าข้อมูลนิดนึงว่าเดิมเนี่ยตรงนี้เคยเป็นโรงเลื่อยมีการประกอบกิจการมาแล้วประมาณ30 ปี
ครับ
เลิกล้างไป แล้วตรงนั้นก็เคยเป็นกองขี้เลื่อยเก่า
ครับ
ปีผ่านไปผ่านไปก็มีน้ำท่วม
มันมีเคยมีเตาเผาถ่านด้วย
นะ มีใกล้ๆฮะใกล้
แต่ไม่ใช่จุดนี้
ไม่ใช่จุดนี้ฮะ
เตาเผาถ่านเพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวนะฮะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เอากองขี้เลื่อยเอาขี้เลื่อยทิ้งไว้ตรงนี้
ครับ เอาขี้เลื่อยทิ้งไว้ตรงนี้ครับ30
30 ปีก่อน
ปีก่อนแล้วน้ำท่วมก็พัดเอาตะกอนดินมาปิดทับไอ้กองขี้เลื่อยนี้ไว้
คือตรงนี้เนี่ยน้ำท่วมถึงทุกปี
ครับ
ใกล้กับแควน้อย
ครับอยู่ติดกับแม่น้ำแควน้อยเลย
ฮะ
ฮะก็น้ำท่วมก็เอาตะกอนมาทับเป็นดินปิดทับทำให้ไอ้ กองขี้เลื่อยพวกนี้ไม่สามารถที่จะสัมผัสอากาศได้ก็ขาดออกซิเจน
ครับ
แต่น้ำก็ทำให้ไอ้ขี้เลื่อยพวกนี้ซึ่งเป็นอินทรีย์วัตถุ
ครับ
นะฮะเกิดการสลายตัวธรรมชาติอยู่แล้ว พอสิ่งที่บอกเราว่ามันขาดออกซิเจนเพราะว่าไอ้สิ่งที่ทางกรมควบคุมโรคเขาไปวัดมา
ครับ
เรามีแก๊สมีเทนนะฮะในปริมาณที่สูงกว่าค่า background ทั่วไปมีก๊าซตัวหนึ่งที่เราเรียกว่า คาร์บอนไดซัลไฟด์นะฮะก็คือคาร์บอน 2ครับเกินค่ามาตรฐานมากขึ้นมากด้วย
อันนี้เกินค่ามาตรฐานเลยคาร์บอนไดซัลไฟด์เนี่ย ฮะ
นะฮะและอีกตัวหนึ่งก็คือแอมโมเนีย แอมโมเนียไนโตรเจนบวกกับไฮโดรเจน
ครับ
พวกนี้ขาดออกซิเจน นะฮะเพราะว่าถ้ามันสัมผัสไฮโดรเจนมันก็จะเป็นตัวอื่น
ครับ
มันอาจจะเป็นคาร์บอนไดออกไซด์บวกก๊าซไข่เน่า
มีซัลเฟอร์ไดออกไซด์ด้วย
ซัลเฟอร์ไดออกไซด์คือก๊าซไข่เน่าถ้าออกซิเจนเพิ่มขึ้น ฮะ
อันนี้เนี่ยเกินกว่าค่ามาตรฐานเยอะมากเลยไอ้ซัลเฟอร์ไดออกไซด์เนี่ย
ครับ ครับ
นะฮะแล้วแปลว่า
ก็เกิดจากซัลเฟอร์ทำปฏิกิริยากับออกซิเจนธรรมดาหลังจากที่มันมีโอกาสสัมผัสอากาศ
ฮะ
นะฮะมันก็จะเปลี่ยนถูกออกซิไดซ์ไปเป็นซัลเฟอร์ไดออกไซด์
ครับ
ฮะ
เพราะฉะนั้นเราอนุมานว่าสาเหตุคือ
สาเหตุก็คือ การหมักหมมของเศษไม้เศษขี้เลื่อยข้างล่างเนี่ยมันทำให้เกิดก๊าซชีวภาพ คือพวกนี้เป็นส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของก๊าซชีวภาพ ก็ตัวสำคัญที่สุดก็คือการเกิดก๊าซมีเทน
อืม
การเกิดก๊าซมีเทนเพราะก๊าซมีเทนนี่มันติดไฟได้
ครับ
นะครับ ทีนี้
คือดินมันเป็นขี้เลื่อยถูกไหมฮะ
ครับ
เป็นโรงเลื่อยเก่าขี้เลื่อยเศษไม้อะไรก็แล้วแต่กองอยู่
ครับ
นะฮะ80 ถึงเมตรครึ่งแล้วแต่
ครับ ครับ
ตะกอนดินมาทับเพราะว่าน้ำท่วมทุกปี
ครับ
ก็ทับลงไปถูกไหมฮะมันก็ไม่ควรจะมีอะไรเกิดขึ้นเพราะมันทับของมันอยู่อย่างนั้นมันก็หมักหมมไป
ก็ทับลงไป ครับ ครับ
ก็คือมันก็น่าจะรอเวลาย่อยสลายของมันไปเนี่ยฮะแล้วจู่ๆมันติดไฟอ่ะ
ถูกต้อง จู่ๆมันติดไฟก็อย่างที่บอกมันมีก๊าซมีเทนเกิดขึ้น
จากไอ้กองข้างล่างเนี่ย
จากกองข้างล่างเนี่ยแล้ว หลักฐานอันนึงที่บอกว่ามันมีก๊าซเกิดขึ้นก็คือไอ้ตรงบริเวณที่สูงสุดเนี่ยเขาบอกว่าเดิมมันไม่ได้สูงขนาดนั้น
อืม
มันสูงขึ้นมาก็แสดงว่ามันมีอะไรดันขึ้นมา
ไอ้ที่ดูเหมือนเป็นเนินเนี่ย
ฮะที่ดูเหมือนเป็นเนินเดิม
มันเหมือนมันดันให้พองขึ้นมา
ใช่
แปลว่าน่าจะมีแก๊สดันข้างล่าง
มีก๊าซที่ดันทำให้มันขยายตัวขึ้นมานะฮะทีนี้ไอ้ก๊าซมีเทนนี่มันติดไฟ
อ่า ฮะ เออ
มันติดไฟ ช่วงเวลาที่ผ่านมาอากาศก็ร้อน
อืม
ชาวบ้านก็บางก็คงไปเผาตรงนั้นมันเป็นนาข้าว
อืม ฮะ
กำลังจะใกล้จะถึงเวลาเก็บเกี่ยวชาวบ้านก็เผาฟาง
อืม ฮะ
ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ก๊าซมีเทนติดไฟ
อืม
ลามเข้าไปถึงขี้เลื่อยที่อยู่ใต้ดิน
อ่าคืออันนี้แปลว่ามันถ้ามันอยู่ของมันมันมีแก๊สมีเทน
นะฮะ ฮะ
มีเดนกบอยู่มันก็ไม่เกิดอะไรขึ้น
ครับ ไม่เกิดอะไรขึ้น
ถ้าไม่มีการไปกระตุ้น
ถ้าไม่มีประกายไฟ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นสันนิษฐานข้อที่หนึ่งคือแถวนั้นไปเผาอะไรหรือเปล่า
ฮะ ครับ
แล้วก็เลยประกายไฟไปเจอกับไอ้มีเทนที่มันผุดขึ้นมา
ครับ ครับ
ปุแล้วก็เลยลาม
ครับ
หรืออย่างอื่นก็แล้วแต่
ครับก็ที่แน่ๆก็คือต้องมีประกายไฟเกิดแน่ๆ
อืม
ที่ทำให้ก๊าซมีเทนติดไฟ
ฮะ
นะฮะ
เออ
พอติดไฟ ไปถึงข้างใต้เนี่ยก็ยังเป็นสภาวะที่ออกซิเจนต่ำอยู่
อืม
เพราะนั้นมันก็จะไม่ลุกโผล่ไม่ลุกโชนแบบไฟธรรมดา
อ่า
มันก็จะค่อยๆคุกรุ่นไปเรื่อยๆ
อืมฮะ
นะครับ หมักเขาเรียกว่าเหมือนกับไฟสุมขอน ไปเรื่อยๆช้าๆค่อยๆลามฮะค่อยๆคุ
ค่อยๆคุค่อยๆคุ เพราะออกซิเจนอย่างน้อย
ครับ
เออ
ครับทีนี้มันร้อนมากขึ้นเนี่ยไอตัวดินที่ปิดทับข้างบน
อืม
นะครับมันโดนเผา
ครับ
มันก็ร่วนตอนนี้ก็ร่วนเป็นดินร่วนๆธรรมดา เพราะว่าโดนเผาก็จะเห็นสังเกตเป็นดินเป็นฝุ่น
อืม เห็นคุณสมบูรณ์บอกเหมือนย่างสเต็กอ่ะ
ครับก็เหมือนไอดินที่ปิดอยู่ก็เหมือนแผ่นเหล็กย่างสเต็กนั่นนะฮะ
อืม
ถูกย่าง นะครับ
จนกระทั่งมันร่อน
ครับจนมันร่อน
พอมันร่อนปุ๊บมันก็เริ่มแตกแล้วออกซิเจนก็ลงไปได้มากขึ้น
ครับออกซิเจนก็ลงไปมากขึ้นมันก็ลุกมากขึ้นก็ร้อนขึ้นแต่ก็ยังไม่เท่าไหร่แต่บังเอิญก็ในช่วง
เออ ฮะ
4-5 วันก่อนที่จะมีข่าว
ครับ
ก็มีสัตว์เลี้ยงเดินผ่าน
เออ
สัตว์เลี้ยงก็ไม่ทราบว่าเขาไม่รู้สึกร้อนหรือว่าอย่างไรนะฮะ
ฮะ
อาจจะไม่ถึง <laughs> ก็อาจจะเป็นสเต็ก
คือทำไมมันร้อนขนาดหนีไม่ทันเลยหมาสี่ตัวสภาพที่ตายเนี่ยหงิก
ครับ อันนี้เราเห็นชัดๆก็คือ ตอนที่มันยังไม่ตกลงไปเนี่ยมันก็ไม่ได้ร้อนมาก
อืม ฮะ
แต่พอมีอะไรตกลงไปแล้วโยนก้อนหินไปใส่มันมีรู รูปั๊บออกซิเจนพุ่งเข้าไป
อืม
ก็ทำให้เกิดการสันดาป อย่างเร็ว
โอ
แต่ที่จริงข้างล่างก็ร้อนอยู่แล้ว
้ ฮะ
แต่ว่าไอ้ตัวดินเนี่ยมันเป็นฉนวน
อืม
มันไม่ได้นำความร้อนได้ดีมากแต่พอเอิญดินยุบปั๊บก็ไปเจอกองไฟที่ลุกโชนอยู่ข้างล่าง
ครับ มันก็เหมือนกับดินแห้งๆ
ฮะ
ถูกเผาได้ที่เลย
ครับ
พอมีอะไรไปกดปุ๊บ ก็ดันออกซิเจนลง
ครับ
ไฟก็ลุก
ครับก็
ก็เหมือนกับที่ผู้บาดเจ็บที่เดินลุยเข้าไปแล้วก็ยุบลงไปสักครึ่งแข้งเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วก็ไหม้ขาเนี่ยนะอันนั้นแหละ
ฮะฮะก็เหมือนกับแก๊สเป่าเหมือนคนโดนแก๊ส
เพราะข้างล่างเนี่ยมันก็คงจะเป็นแดงๆ
ไหม้ ครับมันแดงๆพอออกซิเจนเข้าไปก็เป็นประกายพุ่งออกมา
หลังๆนี่โยนหินนะ
ฮะ
โยนปุ๊บปูโยนปุ๊บปู
ก็เช่นเดียวกันเพราะไอ้รูหินที่หล่นลงไปก็หินเข้าไปเจาะดินเป็นรูออกซิเจนก็พรวดเข้าไปก็เกิดการสันดาปอย่างรุนแรง
กรมควบคุมโรคบอกว่ามีเทนมันไม่ได้เยอะมันอาจจะเป็นไม่ใช่สาเหตุนี้หรือเปล่า
ก็มันไหม้ไปแล้วมีเทนมันติดไฟนะฮะ
อืม
มีเทนมันติดไฟ
ครับ
พอมีไฟเกิดขึ้นมีเทน
คือ พอทำปฏิกิริยาออกซิเจนก็หมดไปหมดไปหมดไป
ครับ ครับ
ก็อาจจะตรวจได้น้อย
ครับ
แต่ยืนยันว่า
ก็มีเทนติดไฟก็กลายเป็นคาร์บอนไดออกไซด์บวกน้ำ นะฮะ
นะฮะเพราะฉะนั้นยืนยันว่าสาเหตุนี้แน่ๆไม่ใช่มีปัจจัยอื่นเลย
มีมีเทนติดไฟทำให้เลือดติดขี้เลือดติดไฟเศษไม้ติดไฟแน่นอน
แล้วทำไมมาปะเหมาะเคราะห์ร้ายเกิดขึ้นในอากาศร้อนปีนี้
อากาศร้อนมันช่วยเร่งนะ
อืม
ของมันธรรมดาถ้ามันไม่ร้อนมากเนี่ย ขี้เลื่อยมันคงไม่ติดไฟง่าย
อืม
แต่บังเอิญพออากาศร้อนเนี่ยมันก็แห้ง
อืม
นะต้นไม้ใบหญ้าแถวนั้นแห้งหมด
โอ
แค่โดน้จุดนิดเดียวก็พร้อมที่จะติดอยู่แล้วฮะ
ฮะ
พร้อมที่จะติดไฟอยู่แล้วขอให้มีประกายแค่นั้น
แต่ถ้าอยู่ดีๆของมันไม่ได้ทำให้แดดลงไปส่องแล้ววุบขึ้นมาไม่มีใช่ไหมฮะยกเว้นว่าจะมีคนไปทำประกายอะไรแถวนั้น
ครับผม
เชื่ออย่างนั้น
ต้องมีประกายฮะ
อืม
ถ้าไม่มีประกายไฟติดไม่ได้เป็นก๊าซที่ไม่ได้ติดไฟด้วยตัวเอง
อืมอืมฮะก็เลยเรียกแผ่นดินลุกเป็นไฟขึ้นมาเนี่ยนะฮะ
นะฮะ ครับผม
ทีนี้วิธีดับเนี่ยดับยังไง
ตอนนี้ไฟมันกำลังปะทุอยู่ข้างล่าง
อืม
นะฮะเวลาเราไปฉีดไปมันก็ทำให้ ส่วนหนึ่งก็อย่างที่บอกถ้ามีออกซิเจนเข้าไปเพิ่มมันก็จะลุกโชนปะทุขึ้นมา
อืมคือน้ำตอนนี้เนี่ยถ้าไปฉีดสู้ไม่ได้หรอก
มันก็ทำให้เป็นฝุ่น สู้ๆมันก็จะเกิดฝุ่นคลุ้งอะไรไปหมด
อ่า
นะฮะก็จะเป็นอันตรายอีกรูปแบบหนึ่ง
ฮะ อืม
นะฮะก็อย่างที่ปกติธรรมชาติก็ปล่อยให้ฝนตกค่อยๆพรมให้มันเย็นลงหน่อยๆ
ไม่เกี่ยวกับรอยเลื่อนดินอะไรยังไงอย่างสิ้นเชิงใช่ไหมฮะ
ไม่เกี่ยวแน่นอนอันนี้โดยหลัก
แผ่นดินไหวแล้วมาปะทุแถวนี้ชาวบ้านวันแรกลือกันอุ้ยปล่องภูเขาไฟหรือเปล่า
วิชาการไม่ใช่แน่นอน
ดินตรงนี้ไม่เกี่ยวเลยใช่ไหมไม่มีสภาพของอะไรยังไงเลย
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกับแผ่นดินไหวไม่เกี่ยวกับภูเขาไฟเพราะภูเขาไฟเกิดไม่ได้อยู่แล้วตรงนั้น
อืม
นะฮะสภาพธรณีวิทยานี่
นะฮะ
ไม่มีแผ่นดินไม่มีภูเขาไฟเกิดขึ้นตรงนั้นแน่นอน
ครับ แล้วก็ไม่เกี่ยวกับแผ่นดินไหวทั้งสิ้น
ไม่เกี่ยวกับแผ่นดินไหว
นะฮะ ทีนี้จากจุดนี้เนี่ยนะฮะ พูดถึงลพบุรีต่อไปหน่อยเพิ่งเจอเมื่อคืนนี้
ลพบุรีก็คงเป็น เคสใกล้ๆกันแต่บังเอิญที่ลพบุรีเนี่ยจะไอตัวที่ปิดทับก็เป็นตัวขยะของน้ำหนักของขยะ
ที่นั่นเป็นที่ทิ้งขยะเก่าอยู่สัก10
เอง
ปีละ
ครับ
คือไม่ได้ใช้มา10 ปีละเดิมเป็นที่ทิ้งขยะเลย
ฮะ ครับ
บ่อขยะ
ครับ แล้วก็คงมี ไฟหรืออะไรใครไปจุดอะไร ทำให้มันติดอยู่ข้างล่างนะฮะปะทุอยู่ข้างล่าง
ฮะ
ก็สภาพออกซิเจนต่ำเนี่ยมันก็จะไม่ลุกมาก มันก็จะแดงวาบแดงวาบพอมีออกซิเจนเข้าไปก็ติดพอออกซิเจนขาดก็ค่อยๆหลีจะดับแหล่ไม่ดับแหล่ออกซิเจนเข้าไปหน่อยก็ติด นะก็ลักษณะก็จะเป็นแบบนั้น
ถามในความรู้ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าช่วงน้ำท่วมไอ้นี่น้ำท่วมถึงเหมือนกันนะฮะ
ฮะครับ
ช่วงน้ำท่วมใหญ่เนี่ยมันมีลักษณะเหมือนเดือดปุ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 ดด้วย
เป็นไปได้ครับเพราะว่าน้ำก็ไปทำปฏิกิริยากับเศษขยะซึ่งเป็นอินทรีย์วัตถุเหมือนกับขี้เลื่อย พอทำปฏิกิริยาก็จะเกิดแก๊สชีวภาพขึ้นมา เหมือนกับเราไปทำแก๊สจาก ขอโทษนะฮะอุจจาระหมู
ฮะ ฮะ
นะฮะก็เกิดเหมือนกันมีน้ำเข้าไปทำปฏิกิริยากับอินทรีย์วัตถุก็เกิดก๊าซขึ้นมาก๊าซชีวภาพซึ่งบางชิ้นก็ติดไฟบางชนิดก็ไม่ติดไฟ
ฮะ แล้วต่อไปเราจะรู้เลยว่าที่ไหนมันจะมีแผ่นดินลุกเป็นไฟอีก
อันนี้เนื่องจากมันไม่ใช่ธรรมชาติคุณสุรยุทธ์
คืออยู่ดีๆพื้นดินก็ไม่มี
ฮะ
ถ้าไม่ได้เป็นโรงเลื่อยเก่า
ครับ
ถ้าไม่ได้เป็นกองขยะ
ครับผม
มันก็จะไม่เกิด
ก็อาจจะเกิดได้กรณีที่มันเป็นบึงเก่ามีต้นไม้ใบหญ้าเกิดขึ้นเยอะเหมือนป่าพรุทางใต้
ก็คือไปสะสมซากอะไรต่างๆเอาไว้เสร็จปุ๊บมันเกิดมีมีเทนขึ้น
ครับ ครับ มีการสลายตัว ฮะ
จากการสลายตัวของมัน
ครับ
แล้วเจอออกซิเจนเจอประกายไฟก็ลุกเป็นไฟได้ทุกที่แหละ
ครับผม
แต่มันคงไม่อยู่ดีมันลุกแถวไหนยังไงนะฮะ
คงไม่ใช่ที่ช่องสามแน่นอน
แต่ ถามต่อไปอีก ไปที่ถนนระเบิดบ้าง
ถนนระเบิดนะฮะก็อย่างที่เป็นข่าวนะครับก็เข้าใจว่าตอนแรกเข้าใจว่าอากาศมันร้อน
คุณสมบูรณ์ไปที่ท่าปลาเลยนะฮะ
ที่ท่าปลาเลยฮะ
ใกล้กับเขื่อนสิริกิติ์ขนาดไหน
ก็ห่างกันสัก คาดเวลาสักไม่เกิน30 กิโลเมตร
ไม่เกิน30 กิโลคืออยู่อำเภอเดียวกันกับเขื่อนสิริกิติ์เนี่ยนะฮะ
เขื่อนสิริกิติ์ครับผมครับใช่
ท่าปลาเหมือนกัน นะฮะ
ฮะ
ไม่เกิน30 กิโลตอนแรกคิดว่าอากาศร้อน
ตอนแรกคิดว่าอากาศร้อนเพราะว่าช่วงนั้นมันอากาศร้อนจริงๆแล้วก็อากาศร้อนบังเอิญข้อมูลที่เรามีก็คือถนนนั้นนะเขาทำดีเกินไป
ครับ
<laughs> เอาเหล็กคอนกรีตเสริมเหล็กขนาดใหญ่
ฮะ ครับ
เพราะฉะนั้นมันจะเกิดการขยายตัวของเหล็กกับคอนกรีตไม่เท่ากันอันนี้มันเกิดได้
ฮะ
นะฮะเพราะเหล็กมันขยายตัวได้มากกว่าคอนกรีต
ฮะ
นะฮะเราก็คิดว่ามันเกิดจากการขยายตัวของเหล็กกับคอนกรีตที่ไม่เท่ากันมันก็เลยทำให้เกิดการแตกหักของปูนซีเมนต์หรือว่าคอนกรีต
คือยังไงคือถ้าเกิดถนนโดยทั่วไปผมยังนึกว่ามันเป็นเรื่องมันจะมีช่องเผื่อขยายถูกไหมฮะ
ครับ ใช่เขาจะมีเผื่อขยายไว้
เผื่ออันนี้คือเข้าใจว่าเผื่อซีเมนต์ขยาย
ครับใช่
คอนกรีตขยาย
ฮะ
เวลาถนนที่เราเห็นช่องนั่นแหละ
ใช่อันนั้น
เผื่อว่ามันยืดหดตามอากาศ
ฮะเขาจะเอาแอสฟัลต์หรือยางมะตอยเนี่ยไปราดไว้เผื่อให้มันยืดหยุ่นได้
ใช่ฮะแต่อันนี้เนี่ยคือเหล็ก
นะฮะ
ในเนื้อคอนกรีตมันขยายมากกว่าตัวคอนกรีต
ฮะ ครับอันนี้ส่วนหนึ่ง นะส่วนหนึ่งก็คือ พอมันขยายตัวคอนกรีตก็ขยายตัวด้วยแต่ว่า คิดว่า ช่องว่างที่เขาเว้นไว้
ไม่พอ
อาจจะน้อย มันอาจจะน้อยเกินไปหน่อย
ฮะ
มันก็เลยทำให้มัน คอนกรีตมันมีโอกาสเข้ามาชนกันขยายจนชนกันแล้วก็ดันกันอยู่อย่างนั้น
คือถ้าช่องว่างเผื่อไว้อากาศไม่ร้อนจนเกินไปมันขยายปุ๊บมันก็พอดี
ก็ชนกันก็
แต่นี่คือมันร้อนไปแล้วมันขยายมากไปอัดกันจนทั้งตุ้มขึ้นมาอย่างนี้เหรอฮะ
ครับก็คอนกรีตหักก็เหมือนกับเราหักไม้บรรทัดนะฮะแต่คอนกรีตนี่หนา15เซนติเมตรนะฮะ มันแรงกว่าไม้บรรทัดเยอะ
15 เซนนี่ขนาดนี้นะฮะ
15 เซนก็ประมาณเนี้ย
ถ้าขนาดนี้เนี่ย คืออัดกัน
ครับ
คือชาวบ้านวิ่งกันโกลาหลเลยนะฮะ
แน่นอนฮะ
บุ้มขึ้นไปอย่างนั้นเลยนะฮะ
ป้งนะฮะ
แรงนั่งอยู่ในบ้านเขาบอกสะเทือนเลยนะฮะ
ฮะ ก็ผมเข้าใจว่าเศษอิฐเศษอะไรก็คงกระเด็นด้วยแหละถ้าอัดขนาดนั้น
ใช่
ตอนแรกเราคิดว่าอย่างนั้นแค่นั้น
ฮะ
นะฮะ พอเราเข้าไปถึงพื้นที่ก็ มี คนที่อยู่ใกล้ๆประชาชนที่อยู่บ้านอีกหลังหนึ่งตรงข้ามกับร้านมอเตอร์ไซค์ที่เป็นคนแจ้ง
ครับ ครับ
อีกหลังหนึ่งมาบอกว่า บ้านเขาเกิดรอยร้าววันเดียวกันเลย
ใกล้ๆกับถนน
ใกล้ๆกับถนนบ้านเขาเกิดรอยร้าว2 รอยนะฮะตามรอยเสา2 รอย
ฮะ
อันนี้มันเป็นประเด็นให้เราคิดแล้วว่ามันไม่ คือถ้ามันถนนก็ควรจะจบที่ถนนใช่ไหมฮะการขยายตัวของถนนมันแตกแล้วทำ
ไม่ควรจะลามมาเกี่ยวกับบ้าน
ไม่ควรจะการมาเกี่ยวกับบ้าน เพราะฉะนั้น การที่ มันมีรอยร้าวเกิดที่บ้านหนึ่งบ้านมันต้องเสียสมดุลมันเกิดการทรุดตัว นะฮะมันทำให้มันเสียสมดุลมันก็เลยผนังมันก็เลยแตก
ฮะ
นะฮะแล้วก็ไอประเด็นที่จะทำให้เกิดการทรุดตัวได้หนึ่ง คานที่รองรับไม่พออันนี้เราตาม หลักวิชาการคานไม่พอสองมันมีบ่อมีโพรงอะไรข้างล่าง
ครับ ครับ
ก็ทำให้มันยุบตัวลง
ฮะ
นะฮะ ประกอบกับไอ้ตรง ไอ้บนถนน
ไปกระตุ้น
นะ ตรงถนนก็มากระตุ้นกับถนนก็โดนสภาพเดียวกันมันยุบตัวลงเหมือนกัน นะพอยุบตัวลงแทนที่ของที่มันอยู่เรียบๆขยายตัวมันก็อาจจะนิดเดียวนะฮะพอมันทรุดตัวลงมันยิ่งกดทับกันมากขึ้น
อ๋อสันนิษฐานว่ามันเป็นโพรงด้วย
ฮะ
มันก็เลยนอกจากจะชุดระเบิดปุ๊บยิ่งกระแทกแรงขึ้น
ยิ่งกดเข้ามาหนักขึ้น
ก็เลยระเบิดดูใหญ่หน่อย
อัน ก็เลยระเบิดแรงหน่อย
อันนี้ใกล้เขื่อนสิริกิติ์มากคนกลัวมากมีรอยล่งรอยเลื่อนอะไรหรือเปล่าแผ่นดินไหวหรือเปล่า
ก็ต้องเรียนนิดนึงนะครับว่าไอ้รอยเลื่อนเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติเพราะว่ามันเป็นแม่น้ำในส่วนใหญ่ก็ไหลอยู่ตามรอยเลื่อนทั้งนั้น
ครับ
นะฮะแต่ว่ารอยเลื่อนที่เขื่อนสิริกิติ์เนี่ย ทางวิชาการมันเป็นรอยเลื่อนเก่าเกิดเมื่อ200กว่าล้านปีมาแล้วนะฮะมันหยุดสนิทไปแล้ว
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้ามันอาจจะเกิดปะทุอีกทีก็ถ้ามันเกิด แผ่นดินไหวหนักๆกระทุ้งกระทุ้งมันเรื่อยๆมันอาจจะเกิดได้แต่ว่าในประเด็นเนี้ยคงจะไม่ถึงขั้นนั้น
ที่เห็นนี่ไม่เกี่ยวอีกนะฮะ
นะคงจะไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกับแผ่นดินไหวอะไรทั้งสิ้น
คิดว่าไม่น่าจะส่งผลกระทบมาถึงนี่
นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
เพราะว่าอีกอันหนึ่งก็คือถนนที่เราวิ่งเข้าไปนะผมสังเกตดู ขึ้นลงขึ้นลง
กระแทกกันสิ
ฮะคือไม่ใช่มัน กระดกขึ้นยุบลงกระดกขึ้นยุบลงก็แสดงว่าพื้นมันไม่เรียบ
ข้างล่างมันไม่เสถียร
ข้า <laughs> งล่างไม่เสถียร
นะฮะเพราะฉะนั้นคือสองสาเหตุคือร้อน
ครับ
ทำให้คอนกรีตมันขยายตัวแล้วกระแทก
อัดกัน
บวกกับข้างล่างเป็นโพรงก็เลยดูระเบิดใหญ่
ครับ ครับ
ส่วนอุบลก็น่าจะเป็นเรื่องอากาศร้อนนี่แหละ
อุบลนี่เราข้อมูลเราไม่มีแต่ก็ คือเราไม่มีข้อมูลอื่นประกอบแต่ว่าก็เป็นไปได้อย่างที่บอกก็คืออากาศร้อนแล้วมันมาอัดกัน
ทีนี้ผมสรุปปิดท้ายสั้นๆนะฮะอธิบดีกรมทรัพยากรธรณีบอกล่าสุดนะฮะว่าที่ระนองบ่อน้ำแร่ที่เพิ่มสูงขึ้น มันเกิดขึ้นหลังแผ่นดินไหวนะฮะซึ่งอาจจะทำให้ระดับน้ำใต้ดินบริเวณเดียวกันเพิ่มขึ้นเพราะมีรอยเลื่อนที่ต่อกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นอธิบดีบอกนะฮะที่ระนองกับภูเก็ตไม่ไกลกันไอ้ที่แผ่นดินไหวที่ ถลางที่ภูเก็ตนั่นแหละ
ครับ
มีผลที่ทำให้เกิดน้ำเพิ่มสูงขึ้นที่ระนองแต่ปกติ
ครับ
นะฮะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณนะฮะผอ.
ครับขอบคุณครับ
สมบูรณ์ครับ และนี่คือเจาะข่าวเด่นสวัสดีครับ